Don't mud. Snake, snake. Fish, fish. ปวดตา อ่านไม่ทันนะสิ มหากิตา ฟันกระต่าย ไม่น่าจะใช่นะคะ ใช่หรอ I love my hair because I have Sunsilk. I love my skin because I have Citra. I love my teeth because I have a soul King Herb. พี่ฟ้าตัดผมทรงอะไรครับ ไม่ได้ตัดเลยอะตอนนี้พยายามจะไว้ให้มันไม่สไลด์ข้างหน้าด้วยนี่ จริงๆปกติปอยหวานพี่ฟ้าจะต้องไปสไลด์ขึ้นตลอดแบบให้มันประมาณเท่านี้ แต่ว่า ทุกวันนี้คือพยายามจะปล่อยอยากให้มันแบบ ผมตรงยาวเท่ากัน พยายามจะให้มันยาวเท่ากัน พี่ฟ้าชอบแมวหรือชอบหนูชอบหมาครับผม ชอบหมาครับ Yes, Citra and Sunsilk, you know. มาแล้วเสียงมาแล้ว สีผมอะไร เอ่อ ช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลต color ไม่ได้ยินใช่ไหม ยื ฮะ หนูหน้าหมา พี่ฟ้าชอบไหมคะ คือ หนูจะยอมหน้าหมาเพื่อให้พี่ชอบอะเหรอ พี่ซอนย่าเข้ามาดูไลฟ์จริงเหรอ หนูปากหมา แล้วหนูปากหมาเพื่ออะไรอ่ะ หน้าปากหน้าหมาได้ปากหมาได้ แต่อย่าสันดานมาพอโอเค เสียงจัดเต็มมากทำเป็นไม่ได้ยินทำเป็นไม่ได้ยินทุกคนทำเป็นไม่ได้ยินนะคะ ทำเป็นไม่ได้ยิน ไม่ได้สปอยนะ Where พี่ซัน just turn around เนี่ย โอเค มานานยังสักพักแล้วค่ะ มาสักพักละ อุ้ยกระดูก
ถึงอะไร
กรอบกระดูกไม่ไม่ใช่ตดหรอก
<laughs> ไม่ได้ว่าอะไรเลย แค่ถามเฉยๆเจ๊
ฉันแค่กระดูกปะ
มันไปตามอายุไง ต้องใช้ระมัดระวัง
ลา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 ไม่ได้ยินแล้วไม่ได้ยินแล้ว ลาลาลา What's your favorite song now? เฮ้ย
อะไร
ช่วยกันพูดตอนเวลาเสียงสแน็คดังๆ now เหรอ น่าจะเป็น new song
ของใครคะ
ของ Jennie
นั่นไง
and Kiss Me สวัสดีหนูดี ของลิซ่านะฮะ เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
I cannot wait to see new series me too ดูดีเป็นอยู่ไหนอะ อยู่ไหนจ๊ะ Where are you? Where are you? Wow Hello. Can I please sing India song เหรอ โดลา อ้าว หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสี่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดแปด
ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินใช่ไหม Your guy now you can you can hear Snack sing a song now.
ว้าว
เพื่อนไม่ถูกกับแฟนจะเลือกเพื่อนหรือเลือกแฟนดี ไม่ถูกกับเรื่องอะไรอะคะ ต้องถามว่ามันไม่ถูกกับเรื่องอะไร
เลือกเพื่อนเลือกแฟน
ได้ยินหมูเด้งอ๋อโอเค
เหมือนได้อยู่ตรงข้าม
ได้ยินเบาๆโอเค ถ้าพี่ฟังเงียบจะได้ยินคือโอเคพี่ต้องกรี๊ดเนาะ อยากเห็นเสียอยู่กับเลขา อยู่กันบ่อยมากเลยแต่แค่ไม่ได้ถ่ายลงนะฮะ จริงๆพี่ฟ้าอยู่กับเพื่อนเกือบทุกวัน แต่แค่ไม่ได้ถ่ายลงบางทีคือจะหลับจะนอนอย่างเงี้ย ก็ปลุกกันมากินจิ้มจุ่มมั่งอะไรมั่งนะคะพัชชงพัชชาอะไรก็มากันเงี้ยฟ้าดาวคือเพื่อนมากันตลอดแหละแต่พี่ฟ้าแค่ไม่ได้ลงสตอรี่กันเท่าไหร่ How to learn Thai Come Thailand Maybe follow me <laughs> Can I teach you นะ สวัสดี เอ่อ In Thailand we say เอ่อสวัสดี meaning hello hi
ใช่
I love you without I uh do do you love me without makeup? Me too. But have filter. <laughs> Little bit นะ How about I miss you so much in Thai? ฉันคิดถึงคุณมากๆ No we say ฉันคิดถึงอิงฟ้ามากๆอือหือ ฉันคิดถึงอิงฟ้ามากๆ อันนี้พี่ฟ้าทำอะไรอยู่รอค่ะใส่เสียงค่ะใส่ไปแล้วสองเพลง รอสแน็คก่อนไปเดี๋ยวสแน็คต้องไปทำธุระก็เลยให้น้องอัดให้เรียบร้อยก่อนใส่เสียงให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถึงจะพี่ฟ้ากลับไปอัดใหม่ น่าจะดึกดึกค่ำค่ำๆคืนนี้ยาวไป
คำว่า
How to say I love you in Thai ฉันรักอิงฟ้า ฉันรักอิงฟ้า It mean I love you in Thai.
Yes.
We're from Taiwan. เสียงสแน็คชัดมาก แต่คงไม่รู้ทุกคนไม่รู้แน่นอนว่าเพลงอะไร เพราะพี่ฟ้าเองยังไม่รู้เลยว่าเพลงอะไร คงรู้แล้วล่ะ
เนี่ยหมูเด้ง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 
หมูเด้ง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 
หมูเด้ง หมูเด้ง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 
พูดดังๆโอ้โหจะตะโกนแล้วเนี่ย
ต้องเก็บเสียงไว้ร้อง
อืม
มาหมูเด้ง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 
อืม อืม Come back to U S A ฉันขอร้องเหรอ I want to come back but I don't have money. <laughs> Kidding. You can ask Mister Nawat นะ Because I want to go so much. I want to play casino, you know. แกล้งๆทำเป็นไม่รู้ถูก คนนี้พูดถูกค่ะ สมมติเราได้ยินอะไรอย่างเงี้ยเราก็แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินนะคะ ความรักก็เหมือนกบใช่ค่ะ
อะไร
จำก็มาอีกทีนะ
หมูเด้ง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 
แกบอกให้วิ่ง พูดมันออกมา ตอนแรกคือฮ่องกงไม่มีคาสิโนเนาะมีแต่มาเก๊าใกล้ๆกันใช่ปะใช่ปะ
อะไรนะคะ
ฮ่องกงมีคาสิโนปะ
ฮ่องกงเดี๋ยวขอ research แป๊บนึงนะคะพี่ฟ้า
I love it when I say English you can understand. Yeah, I try and learn
โอ้ไม่มีนะ คะ
more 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 every day นะ พี่ฟ้าพาเสี่ยเบิ้มไปเจอแฟนคลับอีกได้ไหม นี่ไงไปลาดลีสิ มิสแกรนด์ลาดลีเนี่ยเขามีคอนเสิร์ตเขามีนู่นนั่นนี่นั่นนี่นู่นเนี่ยแล้วก็ไปกับพัชชาด้วย ไม่ต้องกลัว มาแน่แม่จ๋า So cool my love
อืม เขา
ใครเขา
หมูเด้ง
เธอข้างล่างเขามีอะไรกินปะ
ไม่มีเลย
จริงๆที่ซันอ่ะเธอขับไปเซเว่นได้เลยนะเว้ย
ในตู้เย็นมีของกินเยอะมากเราไปเปิดดูดิ
แล้วมันไม่ใช่ของเรา
เหมือนจ่ายตังค์ได้ไปดูเลยอยากกินอะไร
ตู้เย็นมีอะไร
โอ้เยอะ
ใช่หรอ
โอ้โหขนมนมเนยแบบเยอะ
เหมือนลอกเด็กอะเห็นดิ
อ่ะถ้าเปิดแล้วไปเจอคือจะให้อะไร
ฉันเห็นมีแต่น้
เยอะมากไปดูเลยมีไอติมมีทุกอย่างเลย
เอาที่มันแบบ
ลองไปเปิดดูอ่ะ
เข้ากล่องเวฟเงี้ยแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยไส้กรอกเงี้ย
ำนี่ไงตรงหน้า
สั่งอ่ะ กดสั่งเลย
ของกินเยอะมาก
คุณทีมกดสั่งเลย
อ่ะ
ออกเซเว่นเลย
I can see I can see your concert in Hong Kong streaming yes but
กด สั่งเลย
เราต้องพี่หมีต้องพี่หมีเซเว่น
you เอ่อดับเบิลยู
พี่หมีอยู่ไหนอ่ะ
ดับเบิลยูอะไรนะ
ใครมีแอปเซเว่น
พี่หมีอยู่ไหนพี่หมีน่าจะมีเห็นแกซื้อก่อนยังไม่ปิดมันปิดสามทุ่มเว็บอะไร
อยู่ เว็บอะไรนะที่จะซื้อฮ่องกงกลุ่มปิดอะ
อ่ะ
เวส
โดน
เอามินิกดสั่งในแอปแอปพลิเคชันอะไร มา live ไอ จี บ่อยๆ สั่งหรืออ้อนคะ ถ้าสั่งจะไม่มา ถ้าอ้อนเดี๋ยวคิดดูอีกทีหนึ่ง พูดเล่น You can say อังสลับกู เอออ๋อ yesterday one more เอ yesterday one more Every sha la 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 every wo wo so shy ดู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 ว้าวว้าว
ไม่ไอ้เหี้ยไม่ทำน้องมาทำไมไม่เอาอย่าท
แล้วกูร้องทำไมอ่ะ
ำไม่ทำน้ ออกมาทำไมไม่ได้
อืม
หนึ่งสองสามสี่
พี่ฟ้าอยากรู้ว่าขึ้นเรือจากรางน้ำไปลาดพร้าวได้ไหม ยากละ
ได้ได้ ได้แต่นาน
เรือ ไอเนี้ยเหรอ
นานได้
ได้
แต่นาน
เรือใช่
อ้าว อู้
ลองเบาๆดี
What is cute in Thailand?
นี่โทรศัพท์อยู่นี่
อิงฟ้าน่ารัก
เออแกไปไหน
อิงฟ้าน่ารัก
น่าจะ
ไปอึหรือเปล่า ฉันไม่มีแอปอะ
มันยังมีอยู่ไม่เป็นไร
เธอขับมอเตอร์ไซค์มาปะ
ไม่
ทำไม
ฉันรถใหญ่มามันปิดสามทุ่มมันสั่งได้อยู่
เคทุกคน
พาเราไปหน่อยได้ปะ
เธอเนี่ยเธอไปกันเนี่ย ไปกันได้เลย
เพราะว่ารถเราอยู่ข้างในรถเธออยู่ข้างนอก
รถเราก็อยู่ข้างใน
ตรงไหน
ในซอย
เออนะพาไปหน่อยนะ
อ๋อนุ้ยเขาอ้อนกันว่ะ
เออ
งงเลยอะ
เร็ว
จะทำเป็นไม่รู้ ไม่เป็นไรหรอก
หนึ่ง
เอา
พาไปหน่อยได้ไหม
หนึ่งแป๊บนึงฉันขอส่งงานฉันก่อน
จริงถ้าทุกคนรู้ก็
เออ
รู้จะได้ตื่นเต้น
Wait a minute
<laughs> อยากให้ทุกคนได้รู้บ้าง อะไรอย่างเงี้ย
wait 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 นะคะ
จะได้แบบ อินอะเสร็จแล้วเหรอ
พี่มีออกมาพอดีเลย
อ๋อพี่หมีอยู่นี่ไง พี่หมีมีเซเว่นมีเซเว่นปะ
ยืมแอปเซเว่นหน่อยได้ไหม
โอเค guys
นึกว่าหายไปไหน
โคตรยาก
finish live streaming because
เหมือนจะปวดอึ
low battery
นู่นให้คุณน้าสั่งเลย
and
เออ
now just ready for to
น้ำฉันไปไหนอะตรงเนี้ย
น้ำอะไร
น้ำเปล่า อะ
ไม่เห็นเลยนะ
sound check check sound
อ๋ออยู่นี่
อุ๊ยใครแกะ ชาหนูกิน
โอเคทุกคนพี่ฟ้าไปก่อนนะ เพราะว่าจะไปเตรียมตัวไปอัดเพลงละนะคะ Thank you so much for enjoying live streaming ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะคะ ไปเจอพี่ฟ้าได้ที่งาน King Power กันก่อนนะคะ ตอนห้าโมง งานเริ่มห้าโมงนะคะ แล้วก็มาเจอกับพี่ฟ้าได้ตอน สองถึงสาม ทุ่มที่ เอ็ม จี ไอ นะคะ รักทุกคนมากๆ Have a good day guys. Good night.